ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันเดินหน้าเสนอกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปฏิรูปภาษีเพื่อให้ได้ข้อสรุปก่อนเสนอให้รัฐบาลพิจารณาออกเป็นกฎหมายบังคับใช้คาดจะจัดทำแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าสัปดาห์นี้จะมีการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปภาษีให้ได้ข้อสรุปร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับสมบูรณ์เพื่อส่งต่อให้ภาคสังคมและภาควิชาการไปพิจารณาการเก็บภาษีในสี่อัตราว่าอัตราที่เหมาะสมควรจะเป็นอย่างไรโดยยืนยันถ้าตนเองยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะต้องมีการผลักดันให้ภาษีที่ดินเกิดขึ้นเนื่องจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคงไม่ดำเนินการเพราะอาจกระทบกับคะแนนเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าการที่รัฐบาลจัดเก็บภาษีที่ใช้เชิงพาณิชย์และที่รกร้างว่างเปล่าในอัตราที่สูงเพื่อกระตุ้นให้ผู้ที่มีที่ดินจำนวนมากนำออกมาใช้เพื่อกระบวนการผลิต โดยเป็นการลดความเหลื่อมล้ำแต่ไม่มีผู้ใดพยายามทำความเข้าใจ สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นเพิ่มขึ้นจากปีละ สองหมื่น ล้านบาทเป็นปีละ สองแสน ล้านบาทซึ่งรายได้ส่วนนี้ไม่ได้เข้ารัฐบาลกลางดังนั้นถ้าไม่เดินหน้าเก็บภาษีที่ดินจะทำให้ระยะต่อไปรัฐบาลมีความเสี่ยงด้านการคลังก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ชะลอร่างกฎหมายดังกล่าวเพื่อลดแรงกดดันและความวิตกกังวลของประชาชนว่าจะมีภาระค่าครองชีพที่เพิ่มมากขึ้น ประธานสนช.แห่งชาติเตรียมเสนอคสช.ผ่อนปรนกฎหมายบางเรื่องหลังร่างรัฐธรรมนูญชัดเจนเดือนสิงหาคมนี้พร้อมหนุนทำประชามติเฉพาะมาตราสำคัญให้ประชาชนตัดสินใจ นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เป็นประธานเปิดงานสัมมนาของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษามาตรการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมฝากให้สมาชิกสนช.ร่วมพิจารณามาตรการเด็ดขาดสำหรับบุคคลที่ล่วงละเมิดสถาบันและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวอีกในอนาคตโดยการละเมิดสถาบันเริ่มลดลงนับตั้งแต่ที่คสช.นำกฎอัยการศึกมาบังคับใช้ ซึ่งหากสถานการณ์ความขัดแย้งคลี่คลายลงและรัฐธรรมนูญมีความชัดเจนในเดือนสิงหาคมนี้จะเสนอให้คสช.เพื่อผ่อนปรนกฎหมายบางเรื่องเช่นการงดเว้นให้พลเรือนขึ้นศาลทหารแต่จะยังคงกฎอัยการศึกไว้จนกว่ารัฐธรรมนูญจะมีผลบังคับใช้ ส่วนการพิจารณากฎหมายลูกนั้นสนช.จะเน้นหลักนิติธรรมเป็นสำคัญให้ทุกฝ่ายยอมรับได้ประธานสนช.ยังระบุอีกว่าขณะนี้ได้รับรายงานร่างรัฐธรรมนูญแล้วยกเว้นบทเฉพาะกาลโดยยังมีประเด็นที่ต้องศึกษาคือระบบเลือกตั้งแบบเยอรมันที่ส่วนตัวยังสงสัยวิธีการว่าจะทำอย่างไรส่วนการกำหนดให้นายกรัฐมนตรีมาจากคนนอกมองว่ามีความจำเป็นในช่วงบ้านเมืองวิกฤต แต่ต้องให้ชัดเจนว่าองค์กรใดจะชี้ขาดว่าสถานการณ์ใดวิกฤต พร้อมกันนี้ยังสนับสนุนการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ควรทำเฉพาะประเด็นที่สำคัญให้ประชาชนได้ตัดสินใจไม่ใช่ทั้งหมดทุกมาตราให้สอดคล้องกับนานาประเทศพร้อมยอมรับว่าที่ผ่านมาได้พูดคุยกับคสช.บ้างแล้วและพร้อมจะนำข้อเสนอเรื่องการทำประชามติส่งให้คสช.ทันทีที่ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้เร่งรัดการบรรจุวาระการถอดถอนนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายมนัสสร้อยพลอยอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เข้าสู่การพิจารณาของสนช.แต่จะพิจารณาอย่างรอบคอบตามระเบียบข้อบังคับคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานโดยแนวทางพิจารณาสำนวนจะแตกต่างจากคดีอาญาเพราะคดีอาญาต้องหาหลักฐานจนเชื่อได้ว่ากระทำผิดจริงแต่การถอดถอนเพียงส่อว่ากระทำผิดก็เข้าข่ายที่ถอดถอนได้อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ได้รับสำนวนการถอดถอนอดีต สองร้อยห้าสิบ สส กรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งคงต้องขอเวลาในการพิจารณามากกว่าสำนวนที่ผ่านมา กลุ่มบุคคลที่ใช้ชื่อว่าเสรีชน Thailand ห้าแปด ได้ยื่นหนังสือให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขบทบัญญัติเรื่องที่มานายกรัฐมนตรีและวุฒิสภาโดยอ้างว่าเนื้อหาไม่ยึดโยงกับประชาชนและไม่สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมยอมรับมีข้อบัญญัติของร่างรัฐธรรมนูญที่สังคมยังติดใจ นายวิษณุยอมรับว่าเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกมีหลายประเด็นและหลายมาตราที่สังคมยังติดใจและมีเสียงสะท้อนให้แก้ไขปรับปรุงโดยเฉพาะประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีและการได้มาซึ่งสสและสวพร้อมให้ความเห็นว่ายังมีอีกหลายประเด็นและหลายมาตราที่ไม่ได้รับความสนใจ อาทิ เรื่องสิทธิเสรีภาพ เรื่องสมัชชาคุณธรรม ซึ่งถือเป็นการบัญญัติที่คำนึงถึงสิทธิของประชาชน รองนายกรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ที่จะต้องมีกระบวนการสร้างความเข้าใจกับประชาชน ทั้งในเรื่องเนื้อหา กระบวนการแก้ปัญหา ผลกระทบ และถ้อยคำ เพื่อการยอมรับร่วมกันสำหรับการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ยังคงพิจารณาทบทวนข้อบัญญัติรายมาตรา และบันทึกเจตนารมณ์ของร่างรัฐธรรมนูญ โดยนายคำนูณสิทธิสมาน โฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างระบุว่า ได้พิจารณาไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มาตรา หรือร้อยละ ห้าสิบ และเชื่อว่าภายในสัปดาห์นี้จะทบทวนให้ครบทั้ง สามร้อยสิบห้า มาตราพร้อมเปิดเผยด้วยว่ากรณีการแขวนประเด็นสัดส่วนสตรีในระบบการเมืองไว้นั้น จะลงมติชี้ขาดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ นอกจากนี้นายคำนูนยังได้ชี้แจงว่าทุกมาตราของร่างรัฐธรรมนูญสามารถแก้ไขได้ โดยระหว่างนี้จะเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย โดยเฉพาะเวทีที่คณะกรรมาธิการยกร่างจะจัดขึ้นใน สี่ จังหวัด คือจังหวัดเชียงใหม่ ขอนแก่น นครศรีธรรมราชปิดท้ายที่กรุงเทพมหานคร ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการขอปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญใน หกสิบ วันสุดท้าย หรือระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ขณะที่นายคำนูนได้รับหนังสือจากนายอัครกิจนุ่นจันทร์ ประธานกลุ่มเสรีชน Thailand ห้าแปด ที่ขอให้ทบทวนแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ กรณีเปิดโอกาสให้คนนอกที่ไม่ผ่านการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี และวุฒิสภาที่มาจากระบบเลือกตั้งทางอ้อมเพราะเห็นว่าเป็นผลเสียทำให้บุคคลที่ไม่ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง เข้าบริหารจัดการนโยบายสาธารณะ และด้วยเหตุที่ไม่ได้สัมผัสกับปัญหาต่างๆอย่างแท้จริง จึงอาจไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงเป้าหมาย
เราคุยกันในวันนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็แนวทางการแก้ไขนะครับ บทเรียนที่เกิดขึ้นนั่นคือสิ่งล้ำค่าที่เราทุกคนจะได้ร่วมกันเรียนรู้ และก็ปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอีก และก็ทุกฝ่ายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เห็นสิ่งแวดล้อมไทยนั้น มีความมั่นคง และก็บริบูรณ์ต่อไปด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเราทุกคนนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Wisdom Talk ในวันนี้ ผมธีรวัฒน์ อัธนาคพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ